สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพบกันนะด้วยความดีใจ หัวข้อวันนี้พูดถึง ชื่อว่าจะเกลียดกันไปถึงไหนนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้มาจากสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเก้าแต่อยากจะขออ่านเจาะจงในข้อห้าก่อนนะครับใน สดแต่เช้าเราวันนี้บอกว่าพวกเขาตอบแทนความดีของข้าพระองค์ด้วยความชั่ว และตอบแทนความรักของข้าพระองค์ด้วยความเกลียดชัง โอ้เขาจะพูดประโยคนี้ได้ต้องเจอหนักๆมานะบอกว่าเอาพูดกับพระเจ้าบอกว่าพวกเขาตอบแทนความดีของข้าพระองค์ด้วยความชั่วและตอบแทนความรักของข้าพระองค์ด้วยความเกลียดชัง คุณแอนเดกายเนี่ยเขากล่าวไว้อย่างนี้บอกว่า ถูกเกลียดเพราะสิ่งที่คุณเป็น ก็ยังดีกว่าได้รับความรัก จากบางอย่างที่คุณไม่ได้เป็น ไม่ทราบว่าทั้งหลายฟังแล้วเห็นด้วยไหมบอกว่าถูกเกลียดเพราะสิ่งที่คุณเป็น ก็ยังดีกว่าได้รับความรักจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ได้เป็น บอก it is better to be hated for what you are than to be loved for something you are not สักครั้งหนึ่งครับ it is better to be hated for what you are than to be loved for something you are not พูดได้ง่ายว่าถ้าเราเป็นอย่างที่เราเป็นที่มันไม่ได้แย่ไม่ได้เลว แต่ว่าคนอื่นเขาไม่ชอบเราเกลียดเรามันก็ยังดีกว่าที่ว่าเขาไม่ชอบเราเพราะสิ่งที่เราไม่ได้เป็นแต่เราทำฟอร์มดีแล้วเขาไม่ชอบเราแต่จริงๆแล้วตัวเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น พี่น้องครับคำถามว่าคุณเคยถูกเกลียดชังถูกใส่ความถูกกล่าวหาเหมือนผู้เขียนพระคัมภีร์สดุดีร้อยเก้าในตอนนี้ไหม จริงผมมาโดนมาบ่อยๆครับเป็นคริสเตียนมาห้าสิบกว่าปีนี่โดนมาเยอะเลย แต่ว่าผมว่าดาวิดเจ็บกว่าผมนะว่ากษัตริย์ดาวิดเนี่ยท่าน นิพนธ์หรือว่าท่านประพันธ์เอาไว้แต่ว่ายิ่งในหลายๆตอนเลยฮะในร้อยเก้าเนี่ยซึ่งมีหลายๆตอนในในบทที่ยี่สิบสองบทที่เจ็ดสิบสี่บทที่เจ็ดสิบหกเต็มไปหมดเลยที่กษัตริย์ดาวิดพรรณนาอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้า ผู้ซึ่งข้าพระองค์สรรเสริญ ขออย่าทรงนิ่งเฉยขออย่าทรงนิ่งเสีย กษัตริย์ดาวิดเขียนไว้เยอะแยะในหลายบทหลายตอนว่าพระเจ้าอย่านิ่งเสียเพราะว่าดาวิดเนี่ยถูกกระทำชั่วดาวิดถูกเกลียดชังทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรชั่วหรือทำอะไรที่เลว ดาวิดอธิบายบอกว่าพระองค์อย่านิ่งเฉยนะเพราะข้าพระองค์เนี่ยคนอาธรรมและคนหลอกลวงใส่ร้ายข้าพระองค์นี่ดาวิดเขียนอย่างนั้นเลย พวกเขาผู้ปรักปรำข้าพระองค์ด้วยลิ้นมุสา พวกเขาล้อมข้าพระองค์ไว้ด้วยถ้อยคำเกลียดชัง พวกเขาโจมตีข้าพระองค์โดยไร้เหตุผล พวกเขาตอบแทนความรักของข้าพระองค์โดยเป็นปฏิปักษ์ของข้าพระองค์ พวกเขาตอบแทนความดีของข้าพระองค์ด้วยความชั่วพวกเขาตอบแทนความรักของข้าพระองค์ด้วยความเกลียดชังโอ้โหซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าถูกกระทำอย่างเนี้ยดาวิดทนไม่ไหวครับดาวิด หลุดเหมือนกันนะอารมณ์ดาวิดบอกดาวิดทูลพระเจ้าบอกว่าขอพระเจ้าจัดการที่พิพากษาคนเหล่านั้น ที่กล่าวใส่ร้ายนะครับ ให้ได้รับโทษสาสมกับความผิดของพวกเขา ดาวิดบอกพระเจ้า ลงโทษพวกนั้นด้วยเถอะเขาทำให้ข้าพระองค์เจ็บแสบ เมื่อเราอ่านต่อไปในบทที่หนึ่งร้อยเก้าตั้งแต่ข้อยี่สิบหกเป็นต้นไปดาวิดบอกว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดจากด้วยตามความรักมั่นคงของพระองค์ ขอให้พวกเขาทราบว่านี่เป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์เองได้ทรงทำการนี้ ให้พวกเขาแช่งไปแต่ขอพระองค์ทรงอวยพร ขอให้ผู้ที่ลุกขึ้นสู้กับข้าพระองค์อับอายขอให้ผู้รับใช้ของพระองค์ยินดีขอให้ปฏิปักษ์ ของข้าพระองค์หมด ห่มความขายหน้า ขอให้พวกเขาสวมความอับอายอย่างเสื้อคลุม ดาวิดปิดตอนท้ายบอกว่า ข้าพเจ้าจะขอบคุณพระยาเวห์อย่างยิ่งด้วยปากของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์ในท่ามกลางคนมากมายเพราะข้าพระองค์ ได้พบว่าพระองค์ทรงยืนที่ขวามือของคนขัดสนเพื่อทรงช่วยเขาให้พ้นจากคนที่ปรับโทษเขาเหล่านั้น นะครับดาวิดเจ็บปวดใช่ไหมครับถ้าใครเจ็บปวดในดาวิดวันนี้ก็ถือว่าพระคัมภีร์ตอนนี้สดุดีที่ร้อยเก้าตอนนี้จะเป็นการปลอบโยนท่านเช่นกันนั้นขอพี่น้องรับพี่น้องหลายครับขอให้เราความรักของพระเจ้า ในใจของเราเนี่ยใหญ่กว่าความเกลียดชังของเรา ถ้าเรามีความเกลียดชังอยู่ขอให้ความรักพระเจ้าใหญ่กว่าความเกลียดชังของเรา ให้ความรักของพระเจ้าใหญ่กว่าความเกลียดชังที่คนอื่นมีต่อเรา ขอให้ความรักของพระเจ้าใหญ่กว่าความเกลียดชังที่เรามีต่อคนอื่น เหมือนคำกล่าวนะครับของคริสตินฮันนาบอกว่า แต่ความรักต้องเข้มแข็งกว่าความเกลียด มิฉะนั้นจะไร้อนาคตสำหรับเรา ย้ำอีกครั้งครับคนที่มีพระเจ้า ขอให้ความรักของพระเจ้าที่อยู่ในเรา เข้มแข็งกว่าความเกลียดที่เรามีต่อคนอื่นหรือเข้มแข็งกว่าความเกลียดของคนอื่นที่มีต่อเรา ดาวิดพูดต่อแบบว่าขอให้เราอย่าหวั่นไหวเมื่อเราถูกกล่าวหา อย่าเราหวั่นไหวเมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์ ขอให้เราอย่าหวั่นไหวเมื่อเราถูกใส่ร้ายแต่ให้เราจับจ้องไปที่พระเจ้าแต่ผู้เดียว พี่น้องหลายครับวันนี้ขออนุญาตทุกท่านนะครับว่าถ้าท่านเจออย่างดาวิดถูกกล่าวหาถูกวิจารณ์ถูกใส่ร้าย ให้ท่านเพ่งไปที่พระเจ้าแต่ผู้เดียว แล้วทำไงต่อครับ ดาวิดบอกว่าขอให้เราให้อภัยผู้ที่ทำผิดต่อเรา ขอให้เรามอบการแก้แค้นไว้กับพระเจ้า สองอย่างนะครับ ขอพระเจ้าให้อภัย คนที่ทำผิดต่อเราและขอ มอบการแก้แค้นไว้กับพระเจ้าแล้วทำไงต่อครับผู้เขียนสดุดีคือดาวิดบอกว่าขอสำรวจดูตัวเราเองว่าแล้วเราเองนะ เรากำลังปักปำใส่ร้ายคนอื่นเป็นความเท็จและไร้เหตุผลอยู่หรือไม่ แล้วกำลังตอบแทนความดีคนอื่นด้วยการ ทำชั่วอยู่หรือไม่ แล้วเราตอบแทนความรักของคนอื่นโดยยิ่งคนของพระเจ้าด้วยการเกลียดชังและหยาบคายอยู่หรือไม่ ขอให้เราเอาสดุดีร้อยหนึ่งเก้าเนี่ยมาทบทวนตัวตัวเอง นะให้เราหลายทราบว่าความเกลียดชังทำร้ายตัวเรามากยิ่งกว่าทำร้ายคนที่เราเกลียดชัง อีกสักครั้งหนึ่ง ความเกลียดชังที่เรามีต่อคนอื่นมันทำร้ายตัวเรามากกว่าคนอื่นที่เราเกลียดชัง ขอพระเจ้าได้เมตตานะครับคอเรโตสกอตคิงบอกว่าความเกลียดชังเป็นภาระหนักมากเกินกว่าที่เราจะแบกไหว มันทำร้ายคนที่เกลียดชังมากกว่า ที่มันทำร้ายคนที่ถูกเกลียดชัง ขออวยพรทุกท่านนะครับ อย่าให้ความเกลียดชังทำร้ายเราหรือทำร้ายใคร อย่าให้ความเกลียดชังใช้ปากเราทำร้ายคนอื่นอย่าให้ความเกลียดชังใช้นิ้วของเราทำร้ายคนอื่นอย่าให้ความเกลียดชังใช้มือของเราทำร้ายคนอื่นนะครับถ้าเรากำลังเกลียดชังผู้ใดหรือทำสิ่งใดที่ไม่ดีขอเรากลับใจ ยุติพฤติกรรมอันนั้น ก่อนที่พระเจ้าจะจัดการกับเราแทนคนนั้น ขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายให้เราทั้งหลายจะยุติความเกลียดชังนั้นลงเพราะว่าความเกลียดชังมันขวางกั้นพระพรของพระเจ้าให้เรายกโทษไปแล้วให้พระเจ้าจัดการแทนและพระพรของพระเจ้าจะไหลมาสู่เราดีกว่าใช่ไหมครับพี่น้องหลายขอเราทิ้งความเกลียดชัง และ ยกโทษและรับความเมตตาพระพรจากพระเจ้าขออวยพรครับแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าครับ